Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม .com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ปรับมาใหม่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมขออ่าอ่านให้ฟังเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นในตัวเกมกันอีกทีนะครับอ่ะก่อนอื่นเลย skill ทั้งหมดนะครับของซานิสสามารถใช้งานเพื่อยกเลิกสถานะควบคุมได้ก็คือ passive ของเขานะครับผมซึ่งทุกครั้งเนี่ยเขายกเลิกสถานะควบคุมสำเร็จเขาได้รับ Enrage เป็นเวลา หก วินาที อันนี้ แจ่มแมวนะครับผม Enrage เพิ่มพลังโจมตี สิบห้าถึงยี่สิบเก้า หน่วย ระยะในการโจมตีนะครับ สามสิบห้า หน่วยเนี่ยระยะในการโจมตีมันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมอันนี้คือแบบเฟี้ยวเลยทีเดียว เรามาดู skill หนึ่งของซานิสกันบ้างนะครับผมอ่าเป็นเรื่องปกติเลยเพิ่มความเร็วขึ้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินาที หลังจากนั้นเสริมความเสียหายกายภาพเหรอ สี่ วินาทีนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องปกตินะครับ skill สองซานิสหมุนตัวตืดๆๆพร้อมลดความเสียหายศัตรู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากนี้ skill นี้ที่เขาเพิ่มความเร็วจากสองร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดตืดๆสามวินาทีหากโจมตีไม่โดนศัตรูจะได้รับเอฟเฟกต์ความเร็วในการโจมตีและดูดเลือดเพียงครึ่งเดียว อ่า ก็น่าจะแบบคล้ายๆเดิมนะครับ ส่วน skill ultimate skill เนี่ยกระโดดโจมตีเป้าหมายลอยขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที แต่ละฮีโร่ที่ได้รับ แต่ละฮีโร่ที่โดนโจมตีจะได้รับ buff Enrage หนึ่งครั้งนะครับ สร้างความเสียหายจริง สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย แต่เลเวลนะครับผม และลดความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมเป็นเวลา สาม วินาที ซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ย เขาจะสร้างโบนัสความเสียหายจริงเท่ากับ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ รวมๆโดยสรุปแล้วก็คือ passive สามารถโจมตีไกลขึ้น และอ่า stack ที่เขาแบบเก็บสะสมถึง ยี่สิบ stack เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น passive เป็น ultimate ที่แบบเก็บสะสม stack นะครับผม อันนี้เรามาอ่านเพิ่มเติมว่าอ่าโจมตีไกลได้จริงๆนะครับผม skill ติดตัวเออเดี๋ยวเราไปลองอะไรในเกมอีกทีแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับอัปเดต patch ใหม่ซึ่งมีซานิสที่ปรับใหม่ขึ้นมานะครับล้าง ซี ซี ทุก skill นี่จัดให้ก่อนเลยนี่ล้างโชว์ก่อนเลยครับเลเวลหนึ่ง ให้เขาทุบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันผมขอซัดหน้าตรงนี้ก่อน จัด จัดซัดทุกความจริง เรียกได้ว่าอาจจะฮือฮายังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับนี่คือเล่นครั้งแรกเลยนะครับเพื่อนๆลง rank แบบครั้งแรกเลย แต่ก็แอบไปลองมาในแคมป์ฝึกมาแล้วว่าเออมันสามารถล้างซีซีได้จริงๆปรับ patch ใหม่มาแล้วนะครับ น่าสนใจเลยน่าสนใจเลยล้างซีซีได้สาม skill นี่มันสุดยอดจริงๆเลยฮะ อันนี้รอก่อนนะครับผมอยากได้เลือดเฉยๆไม่อยาก trade แบบว่า เลือดเขาเยอะไง เลือดเขาแบบเต็มหลอดเรามีแค่นี้นะครับ อ้าว โดนทุบฟรี โอเคผมออกเจาะเล็กมาก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็รองเท้าเกาะเอาไว้ fight กับพวก fighter ในเลนแบบนี้แหละ จะได้ไม่เสียเชิงนะครับจะได้ไม่เสียเลือดเยอะ ต้นเกมก็แอบเจ็บอยู่นะอย่างนะครับ โอ้โหอันนี้ตายเลยอันนี้ไม่เจ็บนะครับอันนี้ตายเลย โอเค มาเลยครับผม มาไม่ทัน มันนานาฮะเนเฮบาเด เห็นไม่ผิดใช่ไหม ไม่เป็นไรครับเขาอาจจะแบบว่า อ่าวาบเข้ามาดิเพื่อนผมอยู่อาไปเพนเมื่อกี้อยู่ถ้าผมเข้าไปผมอาจจะตายนี่คือการล่อนะครับ ถ้ารอแบบนี้ผมก็ก็ไม่เล่นเหมือนกันเมื่อกี้ มาทีเดียวตายเลยครับ อาจจะต้องรอ late game แต่ว่า stack นี่ไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆ ขอตรงนี้ก่อน อือและฮัตเมม สังเกตนะครับว่าเวลาเราฆ่าศัตรู stack เราไม่ขึ้นแล้วก็คือเขาปรับมาใหม่นั่นแหละ เมื่อเราเก็บสตรงเก็บ stack นี่อย่างดีเลยเนี่ย เอาไว้เก็บตอนที่แบบใช้ skill หนึ่งใช้ skill สองเอาอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเพราะเล่นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวไปอ่าน skill ชัดๆอีกทีแล้วอ่านมาคร่าวๆแล้ว รวมกลุ่มเพื่อเวท buff ฟ้า นายเอาชีวิตเราไปเราเอาชีวิต buff ฟ้านายไป <laughs> ไปแล้วจ้า มาลอง test แต่ว่าถอยก่อนนะตรงนี้เราไม่มี ulti ถอยก่อนครับผม ถอยทำไมครับเพื่อนเรามาถอยทำไมอะครับผม ไม่มี skill เราถอยมีเพื่อนเราใส่ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้ว่าเอ้ยปรับมาใหม่ดีไหมสำหรับ patch นี้นะครับโดยส่วนตัวอ่าผมเพิ่งเล่นก็ยังยังคอมเมนต์อะไรไม่ได้นะครับณตอนนี้เดี๋ยวรอประมาณกลางเกม late game นะครับ ว่า damage ใน patch ก่อนกับ patch นี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แต่ขอลอง test กันก่อนเลยขอลอง test กันก่อนละก่อนละก่อนละโอ้โห ทำไมรู้สึกว่า damage ต้นเกมมันแรงจัง เออ damage ต้นเกมมันแรงจัง สิบเอ็ดวินะครับเดี๋ยวรอให้นาคอสมาเล่นก็ได้ แต่หนึ่งเราหนึ่งหนึ่งเราไหวอยู่แล้วตอนนี้กับหยานนะต้นเกม ได้ Broken Spear มาแล้ว Broken สปง Spear เฮ้ยยัดฟาดเขาให้ตามสุดแบบ แบบที่เคยผ่านมา จงสังเกตศัตรูให้ดีๆ มาตอนนี้เราขึ้นเป็น Arcane Hammer ก่อนเลยนะตอนแรกอ่าเพิ่งลงไปคลิปก่อนเองผม มาดีกว่า ผมเกมตามแล้วทีนี้ผมก็เลยขึ้น Arcane Hammer แล้วก็ไปบิวเป็นคลิกใหญ่ก่อนคราวนี้เอ่อเกมมันอาจจะแบบ ทรงๆอ่าเราสามารถออก Omni Arm ก่อนได้นะครับ นี่ผมไม่ต้องการแบบคลินะต้นแบบต้นจ๋าแล้ว มาด้อมๆมองๆแบบนี้ ตามข้ามมาเลย แล้วติดคลิด้วยเนี่ยเออ rune ที่ผมเอามานะวันนี้นะครับไม่ใช่ rune rate ก็คือ rune cri สิบหกจะเป็น rune Rampage นะครับคริแรงนั่นเองแต่ว่าติดคริดีมากนะครับ อาจจะเป็น buff ของตัวตัวที่แบบ buff มาในนะ patch นี้ นี่ก็ใช้ skill ดีๆเลยนะเพื่อน skill หนึ่ง skill สองหลบได้หมด skill สามหลบ ซีซีแข็งอะไรเงี้ยที่ผมไปอ่านมานะครับ โคตรเฟรียว
ป้อมเลน Dark ของเรา
คุณโดนทุบแบบนี้อ่ะมาดิอ่ะหลบหลบซีซีนะจ๊ะ ล้างซีซีนะจ๊ะ คือเถอะ แต่ในเรื่องของระยะที่โดนโจมตีไกลเราก็ล้วงยากอยู่ดีถ้าไม่มี flicker นะครับ อันนี้ก็การันตีได้เลยว่าไม่มี flicker อะไรก็ยากไปหมดนะครับแต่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 วงเล็บนะตรงนี้เลยว่าเขาบอกว่าซานิสเนี่ยมี อ่าระยะในการโจมตีไกลขึ้นนะครับไกลขึ้น เมื่อเก็บสตรง stack อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไกลขนาดไหนนะครับ เพราะตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันไกลขนาดไหน ในเรื่องของผม fight อยู่แป๊บเดียวสู้แค่หยาดในเลนแล้วก็มีแบบปะทะกับป่าที่มา gank ผมบ้างนะครับมันไม่ได้ fight แบบเต็มตัวก็เลยยังไม่รู้ ระยะของการตีไกลนะครับผมผมหวาดเสียว โอเคดูลายการเดินของ offlane ไว้ดีๆนะครับเมื่อกี้เขาเคลียร์ creep เสร็จเขาพุ่งมาทางนี้เลยนะครับผม เสีย flicker ผมเสียแน่ ผมเสียให้แน่ ผมเสียให้นี่โอ้แต่ถ้าตามตัวเดียวผมอาจจะไม่ได้ kill นะเพื่อนๆเพราะว่าเขามี ulti ออกอีกทีหนึ่ง นี่ถอยก่อนเลยไปเคลียร์ creep นะครับ ดูลายการเดินผมมาดักก่อนแล้วค่อยเคลียร์นะครับ ว้า ยาละตอนนี้ไม่ดีเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะ หลบซีซีตดนี่อ้าวสิบห้าละ ครับไม่น่าเล่นเลย มาถึงณตอนนี้นะครับเกมก็เริ่มจะตามแบบแทบจะสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ คือไปแพ้กันที่เลนตรงกลางกลางแม่น้ำทีเดียว เรียบร้อยเลยครับ แล้วมีตีมี่แบบนี้คือสาย burst แบบผมมาเจอตีมี่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ burst ทีถ้าตีมี่ชุบทัน ผมก็แห้งนะครับเพราะว่าผมใส่ไปหมดทุก skill ละ อ่าพอเข้าใจไหมผมใส่ไปหมดทุก skill ปุ๊บตีมี่บอกมาดิครับเพื่อนกูจะเกิด อะไรกันอย่างเงี้ยเออ
ศัตรูเรียก
อีอีกี้มาเห็นซะก่อนไม่งั้นนะผม flick แบบผม flick ยัดเลย
แยกส่วนไปซะ
ก็ถือว่าดีถือว่าดีเลยก็ใช้แบบเล่ห์เหลี่ยมแต่ละ skill ว่าเราจะล้าง skill ไหนดี skill สองก็ไม่ได้ช้าสามารถกดแบบล้างได้แทบจะเรื่อยๆเลยนะครับแต่ไม่ได้ปฏิปต่อกันขนาดนั้นนะครับ
ถูกโจมตี
เดี๋ยวรอผมมี buff ฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองให้ดู ตอนนี้ผมไม่มีอ่าในส่วนของ item ลด cooldown เลย ไม่มีแม้แต่ชิ้นหนึ่งนะครับมีแค่ Omni Arm เออมีแค่ Omni Arm ชิ้นเดียวเลย อ่าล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 าแล้ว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  เกมมันจะเริ่มมันนะตรงนี้ แต่ว่ายากนะครับ ในการที่เกมตามแบบนี้ ต้องถอยก่อนเลยฮะ กระโดดมาทำให้ผมเสีย skill แต่ว่าหยานก็มาซัดต่อแต่ว่ารู้ทางนี้ออกมาก่อน เฮ้ยเคคีไปครับ คือหาจังหวะแทบจะเข้ายากมากโดยการที่มันมีตีมี่อยู่ข้างหน้านะครับไม่รู้ว่าเขาจะกดชุบตอนไหน คือต้องมีคนแบบคนใส่อ่ะต้องมีคนเปิดอ่ะ คนนั้นไม่ใช่ผมแน่นอน งานหยาบละเอาเคลียร์ได้เอาไปจริงครับ เดี๋ยวให้เพื่อนฝากเคลียร์ตรงนั้นสวยครับเพนได้ตีมี่ไม่อยู่เอ๋ เพื่อนปาด เพื่อนปาดเพลงไปได้ตัวหนึ่ง
ของเรากำลังถูกโจมตี
ผมว่านะผมต้องเปิดแล้วว่านาคอสไม่อยู่ละ เอาก่อนเลยกันอย่าอย่าทะลึ่งกับ damage ผมนะตอนนี้ คือไม่มี stack เหมือนเหมือนใน patch ก่อนๆก็แรงได้นะครับ แรงเหมือนกันเลยแรงเหมือนกันเลย อาจจะเบาน้อยกว่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้อง test ด้วย damage ที่ เต็มประสิทธิภาพนะครับ ตอนนี้ยังแบบ มึนๆงงๆอยู่มีแค่ Omni Arm คลิใหญ่ดาบแดงก็ยังไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น patch ก่อนโหทุบทีเดียวแล้วปาดหนึ่งทีนี่คือตายได้เลยเนี่ย
จงสังเกตศัตรูให้ดี
แต่ก็ในเรื่องของต้นเกมผมคิดว่า damage ก็ดีขึ้น damage ดีขึ้นนะตอนนี้นะครับ และคีด้วยและติดคลิดีด้วยสำหรับ rune rune Rampage ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะครับอัตรา critical น้อยมากนะ เอาเลยแล้วกันอีกกี้ขอญาต ขอญาต ขอญาตนะครับผมนี่เรามาดูกัน skill สอง สามวินาทีกับการกดล้าง สามวินาทีและใช้ skill หนึ่งห้าวินาที สองเออสามสี่วินาทีประมาณนี้คือล้างได้เรื่อยๆเพื่อนๆ แบบเล่นได้เรื่อยๆ อ่าฮะมาดิครับ มาดิครับโอ้โหแล้วตีอย่างไกล เอา flicker ไปด้วยนะเนี่ย ตายแล้ววะ โอ้รอเล่นจน เพนมาแต่ในเรื่องของการล้างซีซีถ้ามีพวก buff ฟ้าเอาซานิสไปฟาร์มอะไรเงี้ยสามสี่วินาทีผมคิดว่าล้างได้เรื่อยๆล้างได้เรื่อยๆถ้าใน fight แบบใหญ่ๆแต่ปกติซานิสมันเป็นสาย burst อยู่แล้วเนาะอาจจะ burst เร็วพอสมควรใน fight แต่นี้มันเล่นได้เรื่อยถ้าสมมติว่าเจอตัวแท้งที่แบบเราตีเข้าแน่นอนนะครับผม
ช่วยช่วยด้วย
โอเคดาบแดงมาแล้วนะครับณตอนนี้ มีเคียวอาจจะสู้กับเพนได้ดีขึ้นนะ คือเรา burst เร็วมากๆนะครับ ยังแรงเหมือนเดิมยังแรงเหมือนเดิม อาจจะในเรื่องของ rune นี่ผมเปลี่ยนมาใหม่ด้วยปกติผมใช้เลทไงอย่างที่ผมบอกคลิกสิบหกแล้วคราวนี้มันติดคลิกทีเดียวก็สู่ห้วงสวรรค์แบบ งก skill ไว้เพื่อล้างอือดูครับ ยานบอกยังไม่ทันได้กด ulti level สิบสอง ทำเพื่ออะไรก่อน
ถูกต้องเท่านั้นจะนำมาซึ่ง
แรงมากครับพี่ชัย โอ้โห main ซานิสใครหลายๆคนอาจจะชอบอาจจะชอบขึ้นนะฮะ มาอีกแล้ว โอ้โห สวยจัดไม่ติดคีเลยครับ เพน burst เพน burst ผมก่อนเออ เกิดมาทีโอ้โหเกือบซัดได้ เกิดมาทีนี้แบบเกือบจบบ้านไปแล้ว แต่ในเรื่องของระยะการโจมตีไกลยังยังไม่เห็นแน่ชัดว่ะเพราะว่าเอออย่างที่ผมบอกใน fight มัน มัน fight กันไวนะครับ ตัว burst มันก็ fight กันจบไวมาก อ่าฮะ คัดได้จังหวะนี้ คัดไม่ให้ตีก๊อตได้นะครับสำเร็จไป แล้วก็รอไปรีเลือดแล้วก็โซนดักโซนก็อตเลเยอร์อีกทีนะครับ วิ ถ้าเดิด วิโอ้โหเจออีริน อีรินโอฟแต่หมดแล้วเพื่อนแต่หมดแล้วแต่หมดแล้วแต่หมดแล้วหมดแล้วมันใส่ผมหมดแล้ว วันนี้ฝากเลยโอเคเพื่อนเก็บได้สองครับ ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวดูดเลือดอย่างแรงบอกเลย ดูดหรือดื่มเลือดครับ กดติเช็ค ถอยมา อ่ะ น่ะเราก็ไปทางโยซะละอ่ะ อันนี้คือผมไม่ได้ถ่ายตอนที่เลือกตอนหน้าล็อบบี้คือเขาไอคนที่เล่นหมิงเนี่ยอยากเล่นเอลสูนะครับแต่ว่าเพื่อนแบนไปคราวนี้ก็เลยแบบโยนว่าประมาณนี้เลยนะครับเท่าเท่าที่ทุกท่านเห็นเลย อธิบายแบบผมขี้เกียจอธิบายเยอะบางทีดราม่าเยอะไปผมขี้เกียจใส่เข้ามานะครับมีทุกวันแหละ แล้วเคียวผมมาละ แล้วไวเลตจัดให้อย่างนี้ใส่เลยดีกว่า ว่าจะรออีกนิดนึงเพื่อรัด ก็อสเลเยอร์ เพื่อเล็บ โอเคดึงเชงดึงเชงหน่อยดึงเชงกันหน่อยดึงเชงกันหน่อย แล้วบินเข้าไปอย่างนู้นดึงเชงกันหน่อยเว้ย นี่มันล้างล้างซีซี บัตโคตรแจ่ม ชื่นใจเลยฮะทีนี้ตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหแพ้ไปตั้งนานแล้วคือต้นเกมแบบยับเยินมากนะครับ เออผมว่าไปช่วยเพื่อนตีเลยดีกว่านะครับ อ้าว อ้าวใครโดนเบิร์ดข้างในน่ะ อือฮึ กูจะมาดิคราวนี้ทุบโดนคราวนี้ทุบโดนแล้ว เกิดเข้ามา burst ให้ด้วยแต่ว่ายันได้เก็บ Dark Slayer ไป ถอยฮะสองวันนี้ สองวันนี้เราต้องถอย อ่าถ้าอย่างนั้นผมดักตรงนี้ตรงดักตรงนี้ตรง ผมคิดว่าอีดินเนี่ยต้องมา ลายกันเดินเพราะว่าตีไม่อยู่อยู่แถวนี้แล้วจะเดินเดินตามแทงมานะครับผมจะสวบ บริยานะเพื่อน เฮ้ย ข้อร้องกูดักกูอยู่เก็บ แบบนี้สวยนาคอสนาคอสเข้าสวยนาคอสเข้าสวยเข้าสวยอือหือจอนี้ ไม่เข้าเหนียวครับเข้าสวย อือหือข้าวสวยเลย จากการเข้าสวยกลายเป็นข้าวสวยได้ยังไงวะ น่าจะน่าจะเริ่มหิวแล้ว อย่างงี้สั่งส้มตำมากิน หิวข้าว <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเซ็ตเคียวไว้ต่อนะครับตอนนี้พอละมีเพนเกิดคนหนึ่งเร็วที่สุดสองวินาที ตอนแรกผมเพใช่ไหมผมมีเคียวผมมีอะไรมาดิ ลูกสัตว์ ซัดคนสัตว์ปอมป้อมแบบนี้ วาร์ปเสียเพื่อนวาร์ปเสียเพื่อนวาร์ปที่ ในช่วงต้นซีซั่นนึงวาร์ปกันกระจุย โอเคประมาณนี้แล้วกันเพื่อนคิดว่า เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ buff ซานิสใน patch นี้เล่นได้ใน rank สูงหรือไม่นะครับหรือว่า rank ปานกลางผมคิดว่าเล่นได้แน่นอนนะครับเพราะมันล้างขนาดนี้แล้วก็ damage เนี่ย อ่าไม่ต้องเก็บ stack แล้วมันก็แรงขึ้นแล้วนะครับผมเออแล้วก็ rank สูงผมยังไม่แน่ใจนี้การันตีไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยว่า เล่นดีขึ้นหรือว่าอาจจะเท่าเดิมนะครับผมขอ report ดีก่อนก็ประมาณนี้กันถ้าใครชอบเนื้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้า ช่วง spoil คลิปหน้านะครับคือผมกดเข้ามาถาวร skin ใช่ไหมก็ผมอยากได้อันเลนเว้ยเพื่อมารีวิวใน patch ที่เขาปรับขึ้นมา แบบว่า นั่นแหละ RoV I love you เจอกันคลิปหน้าผมวันนี้สวัสดีครับ ดวงมันมาว่ะ